สวัสดีครับวันนี้ว่ากันด้วยเรื่อง หมวกกันน็อก Bilmola รุ่น Rapide S ครับผม ตัว DRAGON BALL ล่าสุดเลย เมื่อวันก่อนผมได้ซื้อมาก็ถือว่า สวยถูกใจแต่ผมได้เป็นตัวของเทพมังกรเพราะว่า ไอตัวที่อยากได้จะมีสองตัวคือ จอมันบูกับอ่าเบจิต้า ราคาตอนช่วงนี้มันสูงเพราะว่าอ่า พ่อค้าคนกลางเขาซื้อไปเล่นตลาดกันมันก็ เลยแบบว่าราคาสูงไปหน่อยพอดีผมได้เทพมังกรในราคาที่ถูกลงมาหน่อย พอดีพ่อค้าเขา รีบขายเขาใช้ตังค์ ก็เลยได้ในราคา สองพัน บาทปกติเขาก็ ขายยืนพื้นกันครับอยู่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ อย่างเงี้ย คน คนที่ ไม่รีบเขาก็ปล่อยราคาสูงๆไปอะไรประมาณนั้นเนี่ยครับผมได้มา Rapide Rapide S เทพมังกร อืม คือเรื่องของเรื่องอ่ะวันนี้ผมจะมาแจ้งว่าอืม รุ่นนี้กับหลายๆรุ่นของ Bilmola ครับผม เรื่องตัวไซส์ไซส์หมวกกันน็อกบางคนซื้อออนไลน์ไม่ได้ไปลองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ตัวหมวกกันน็อกอะไซส์จะไม่ตรงนะ อย่างส่วนตัวผมใส่ อ่าห้าเก้าหกสิบเป็นไซส์ L มาตรฐานเลยปกติผมใส่อ่า L กับโชเอะจะไซส์ L จะตรงไซส์เป๊ะๆเลยแต่ส่วนพวกอ่าตัวเนี้ยไอ้ Bilmola Rapide หรือไม่ก็ อ่ารุ่น รุ่นอีกรุ่นหนึ่ง ผมจำไม่ได้รุ่นอะไรอ่ะมีมีรุ่นเน็กด้วย อ่าแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นอะไรวะ จำไม่ได้แล้วช่างมันเถอะ มันจะ oversize นะครับเราต้องสั่งเป็น oversize เอ็กซ์ แอล ถึงใส่พอดีเพราะว่า ผมซื้อมาตรงรุ่นมันใส่ได้นะแต่โคตรแน่นเลยแน่นปวดหัวเลยคือทรงหมวกอ่ะมันจะเหมาะกับอ่าคน หัวที่แบบว่าทรงทรงหัวเรียวๆแล้วก็หัว ไม่ไม่ไม่เหลี่ยมป้านอย่างอย่างผมเนี้ยจะเหลี่ยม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 มีโหนกโหนกเงี้ยมันอารมณ์คล้ายๆแบบว่าต้องใส่หมวกทรงโตๆหัวกลมๆเงี้ยเหมือนของพวกอ่าไซส์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยพวกพวก Asian Asian fit อะไรเงี้ยด้านบนแต่ด้วยตัว ตัวเนี้ยที่ซื้อมามันจะออกแนวสปอร์ตไงหัวทรงลีลีเนี่ยครับลีลีเลย มันจะทรงลีเรียวเลยแหละอ่าใส่ไปก็แบบถ้าคนหัวทุยนะใส่สบาย ตัวเนี้ยที่ผมชอบเพราะว่า มันผมว่า Bilmola เขาน่าจะเจาะจงมาที่ว่า ตัวเนี้ยเป็นตัวตัวท็อปสุดในตระกูลเพราะว่าเป็นเทพมังกร ผมสังเกตนะอันแรกเลยก็คือเปิดกล่องมา มันจะมีถุงถุงใส่ อ่าถุงพลาสติกใส่มาให้เลยข้างในอันหนึ่ง คือลองหลังจากว่าเราเปิดเปิดถุงผ้าใช่ไหมพอเปิดถุงผ้าเสร็จปุ๊บมันเจอถุงพลาสติกห่อไว้อ่าแล้วก็ตัวชิลตัวชิลก็จะมีถุงพลาสติกห่อไว้เหมือนกันอ่ามันมันมีความพิเศษที่มันแปลกๆอยู่ที่ไม่เหมือนตัวรุ่นอื่นถ้าเป็นรุ่นอื่นมันก็จะใส่ใส่ถุงผ้าแค่นั้นจบเลยแล้วก็ส่วนชิลอ่ะจะเป็นสติกเกอร์ปิดมาเลยแต่อันนี้ไม่ใช่ อืมแล้วส่วนส่วนด้านในอันนี้จะปรับปรุงมาจากอ่าตัวตัวตัวที่สองลาไพตัวที่สอง มันจะไอ้นี่มันจะเปลี่ยนเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรไปแต่ส่วนตัวโครงหมวกมันจะเหมือนกันหมดเลยแต่ข้อเสียของ Bilmola ผมผมติเรื่องหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวรัดคางเนี้ยตัวเนี้ยไอ้ตัวรัดรัดสายรัดคางอีกทีหนึ่งอ่ะแม่งเป็นเหล็กถ้าเจอน้ำมากๆเจอความชื้นแม่งเป็นสนิม ฝากบอกมิมาไลเอ้ยฝากบอก ฝากบอก Bilmola ด้วยแล้วกันถ้าไหนๆก็เปลี่ยนเปลี่ยนตัวกิฟตัวกิฟตัวเนี้ยที่เป็นสแตนเลสไปแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ไปเลยหรือเปลี่ยนเป็นเป็นเป็นยางพลาสติกหรือว่า อะไรก็ได้ครับที่มันไม่เป็นสนิม เพราะว่าผมเคยเจอก่อนหน้านี้ มันมีอยู่อีกรุ่นหนึ่งมั้งไอ้รุ่นไอ้รุ่นเด็กอ่ะเด็กน้อยอ่ะเด็กดูดนมหรืออะไรสักอย่างอ่ะเออ มันไอ้นี่ มันเป็นสนิมอืมผมก็ไม่ได้เอามาพงมาโพสอะไรเลยอ่ะ พอดีขี้เกียจโพสไม่ว่าง อืม ก็เปลี่ยนแค่นั้นครับส่วนตรงอื่นมันก็โอเครวมๆก็ตามราคาครับผม แต่ด้วยชอบที่มันมันมันลายมันสีเขียวตัดสีออกส้มแดงๆเหมือนชิวประหลอดชิวประหลอดเอ็กต้าของไอตัวแอร์ไลน์ครับผมผมชอบตรงนี้แม่งสีจี๊ดเหมือนกันแล้วชิวประหลอดตัวเนี้ยมันจะเข้มกว่า ตัวอื่นๆอ่าสังเกตดีๆพวกอ่าอย่างโกคูเงี้ยลายโกคูชิวประหลอดตัวนี้จะบางเลยเป็นส้มบางๆมันก็ นั่นแหละครับฝากฝากไว้ว่าถ้าใครจะซื้อรุ่นนี้ อ่าหรือรุ่นรุ่นเออเวโรเซ่ตัวนั้นอ่ะมันจะทรงเดียวกันเลยเวโรเซ่อ่าลาไพแล้วก็เน็กอืม มันจะทรงเดียวกันเวลาคนใส่หัวเหลี่ยม ถ้าใส่ไซส์ L ต้องสั่ง เอ็กซ์ แอล นะครับผมต้องขยับขึ้นมาอีกไซส์หนึ่ง แค่นี้แหละครับผม แต่เออแต่แต่การใช้งานก็ถือว่าดีถือว่า work เลยแหละ ด้วยด้วยความที่ว่ามันเป็นทรงสปอร์ตอยู่แล้วแล้วลมก็ไม่ได้ตีอะไรมาก คือ ดีกว่าหลายๆรุ่นใน rate ราคานี้ผมว่า คุ้มเลยใช้ดีครับผมขอบคุณครับ